การนำเสนอวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ระดับปฐมวัยสำหรับครูผู้สอน ชื่อผลงาน การส่งเสริมทักษะทางคณิตศาสตร์ของเด็กปฐมวัย ด้วยเกมการศึกษา Math Game Set ผู้นำเสนอผลงาน นางสาวปนัดดาจำปาขาว ตำแหน่ง ครู คศหนึ่ง โรงเรียนวัดเนินสูง ความสำคัญของผลงาน นวัตกรรม หรือแนวปฏิบัติที่นำเสนอ เด็กปฐมวัย เป็นวัยเริ่มต้นแห่งการเรียนรู้ มีความอยากรู้อยากเห็น ช่างสังเกต ชอบเล่นสำรวจสิ่งต่างๆรอบตัว คณิตศาสตร์สามารถพัฒนาสร้างให้เด็กมีความรู้ความเข้าใจธรรมชาติรอบตัวและสิ่งต่างๆรอบตัว การที่เด็กมีความรู้ความเข้าใจ มีทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์ และมีเจตคติที่ดีต่อคณิตศาสตร์ ไม่เพียงส่งผลให้เด็กประสบความสำเร็จในการเรียนรู้ทางคณิตศาสตร์เท่านั้น แต่จะส่งผลต่อการเรียนรู้ในศาสตร์อื่นๆ ความเป็นมาและสภาพปัญหา จากการวิเคราะห์ผลการประเมินพัฒนาการของนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่สอง โรงเรียนวัดเนินสูง ปีการศึกษาที่ผ่านมา พบว่าเด็กส่วนใหญ่ขาดความพร้อมด้านทักษะพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ เช่นการรู้จักตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย ทักษะในการจับคู่ตัวเลขกับจำนวน การเปรียบเทียบ การเรียงลำดับ การจัดหมวดหมู่ จึงเป็นเหตุที่ทำให้ผู้ศึกษาได้สนใจจะศึกษาผลการพัฒนาทักษะทางพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ของเด็กปฐมวัย โดยใช้กิจกรรมเกมการศึกษา Math Game Set เพื่อพัฒนาเด็กๆ ให้มีทักษะพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ อันเป็นพื้นฐานในการที่จะเรียนรู้ในระดับสูงขึ้นต่อไป จุดประสงค์และเป้าหมายในการดำเนินงาน เด็กปฐมวัยโรงเรียนวัดเนินสูง เมื่อได้รับการพัฒนาส่งเสริมทักษะทางคณิตศาสตร์ โดยใช้เกมการศึกษา Math Game Set มีทักษะความสามารถทางคณิตศาสตร์เพิ่มมากขึ้น ได้ฝึกการปฏิบัติตามกฎ กติกา ข้อตกลงในการเล่นเกม รู้จักการเล่นและการทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่น ได้เรียนรู้ที่จะปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายในการเล่นเกมต่างๆ กระบวนการการผลิตผลงานหรือขั้นตอนการดำเนินงาน ออกแบบและพัฒนาสื่อการเรียนการสอนในด้านการส่งเสริมทักษะทางคณิตศาสตร์ของเด็กปฐมวัย ด้วยนวัตกรรมเกมการศึกษา Math Game Set ซึ่งเป็นการพัฒนาเด็กปฐมวัยด้วยกระบวนการทางคณิตศาสตร์ เด็กๆจะได้เรียนรู้และเสริมสร้างประสบการณ์ทางคณิตศาสตร์เพิ่มมากขึ้น ซึ่งมีวิธีการดำเนินการภายใต้กระบวนการทำงาน วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ อาร์ ผลการดำเนินงาน ประโยชน์ที่ได้รับ เด็กปฐมวัย เมื่อได้รับการส่งเสริมทักษะพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ ด้วยกิจกรรมเกมการศึกษา Math Game Set มีทักษะพื้นฐานทางคณิตศาสตร์เพิ่มมากขึ้นร้อยละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้พัฒนาความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเล็ก การประสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับตา การพัฒนาทักษะทางอารมณ์ และการปฏิบัติตามกฎกติกาข้อตกลงต่างๆ ปัจจัยที่ทำให้ประสบความสำเร็จ หนึ่ง ผู้บริหารให้ความสำคัญ และได้รับการสนับสนุนส่งเสริมต่อการพัฒนาศักยภาพของเด็กปฐมวัย สอง ได้รับการมีส่วนร่วม ความร่วมมือของเด็กปฐมวัย ผู้ปกครอง บุคลากรของโรงเรียนวัดเนินสูง การให้คำปรึกษา ให้คำแนะนำในการออกแบบกิจกรรม สื่อนวัตกรรม และการทำกิจกรรม สาม ความพร้อมของวัสดุอุปกรณ์และเทคโนโลยีที่เหมาะสม สี่ ผู้ปฏิบัติมีความพร้อมและมีการรวบรวมองค์ความรู้ต่างๆ นำมาผสมผสานกับประสบการณ์ในการทำงาน มาพัฒนาทักษะสมองของเด็กปฐมวัยให้มีการพัฒนาและดีขึ้น บทเรียนที่ได้รับ จากผลการวิเคราะห์ข้อมูลในครั้งนี้ การจัดกิจกรรมการส่งเสริมทักษะทางคณิตศาสตร์ของเด็กปฐมวัย โดยใช้เกมการศึกษา Math Game Set ช่วยส่งเสริมให้นักเรียนระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนวัดเนินสูง มีความสามารถในการนับ การรู้ค่าจำนวน และการเปรียบเทียบ ส่งผลให้เด็กมีผลการประเมินคุณภาพโดยรวมสูงขึ้น การเผยแพร่และการได้รับการยอมรับ มีการเผยแพร่นวัตกรรมการจัดกิจกรรม ผ่านทางกลุ่มไลน์ห้องเรียน เพจ Facebook ห้องอนุบาลครูแตงโม YouTube ห้องอนุบาลครูแตงโม เพจ Facebook โรงเรียนวัดเนินสูง